เลี้ยงผู้ใดเนื้อย่าง
เลี้ยงกูนี่แม่
เอา
เอารับ
เลี้ยง รับจะไหนเป้าจะเนาะ
เฮ้ย ได้ฟัง
ดู
มันคือก
เอา หน้าเขาอยู่เทิงๆพี่
ป้าแมนเทียบแค้น
โอ้มันฟังใกล้ๆมันจังสิได้ยิน
เออ
แค้นไต
ฟังดีๆแม่ฟังมันใกล้ๆมันก็น่ะ
เออ
ฮะ
คือโอว่าเออเอิงสัน
โออีหลี
แค้นเนาบ่
บักห้าเนี่ยกำลังกงปันรับแก่กินงูสิง
นั่งว่าอยู่โกงใจโกงใจ
ที่
ก็ย่านเนาะ
โอ้ละนอ
เจ้าไอ้เจ้า
คุยเอ้ยคุยคุยน้อยคุยใหญ่
วางสั่น
เขาหวังสิพ่อตา
ว่าโลดพี่
อาโลด
ว่าผิดดอกมาล่ำก่อน พูดว่าว่าผิดกันกูว่าในผิดโลด
จังว่าค่อยหน่อยค่อยใหญ่ค่อยไกลค่อยกา ค่อยหมอแค้นนี่มันคือค่อยหมาเถอะเนาะ เอา
มันก็ได้ยินผู้แรกของโลก ล่ำนี่ไม่สิ
เดี๋ยวไปเห็นของเขาแต่ย่ามเหือง
คิดว่าอีเป็ดนี่กระลำหัวใช่กูเนาะ
เขามีแต่ บุญไงบุญเขาว่ามีแต่บุญไงบุญไกลบุญกากเขาว่า
มารับไว้ยิ่งคือปากเป็นแท้
จะได้กับบ้านหำสลองชลาหำปันเขากีบอีก
ไป
โอ้ยอันนี้มา
หามบีกินน้ำ
ลำป้อมอันนี้มาลำแถบเพิ่น
เออ นี่นี่นี่
ไหนล่ะ
อาจารย์ทางวัดหน่อยดาวไต้
ดาวเนี้ย
เอาดาวเหนือไปใส่
ดาวเหนืออยู่อุดร
นี่
หมอลำแท้กับมีติ
แท้
ตัวปลอมเป็นจังไดบ้านกู
ตัวปลอมคืออีสุดสีชมพูนี่ดิ
เออใส่ทานสองก้อนนั่น
โอ้ย
ไปใส่ก็มีแต่ของแท้จักของปลอมไม่ใส่
เห็ดว่ายัวอยู่อีนี่ก็เลย
มาละ
เอาล่ำละ
มาขึ้นเนาะ คือจังน้องงัวไปล่างให้เอาหัวแม่ให้อาจารย์
หมอลำกิตติพจน์น้อยแก้วปากดี
โอ้ยอีแม่
น้ำเอิญพี่เอิญน้องเขากูไม่
อัน เดือนเก้าว่ามันเพิ่นลงมาเอาเขาประดับดินติแม่ยง
ไหน
อะ
ไอ้กบาอยู่ได้คือโพด
มาสิมาเอาละลูกทุกเลยได้สีเข่าทรงไว้มัน
โอ้ย
มาเศรษฐกิจบ่ดีบ่มีแนวไปยายพะนะ
คุณก่อสากจังสิเมื่อติ
เออ
ได้โอนเงินให้มันพร้อม
แม่ โอ
อย่าเบาอย่าเบา
้ย
พิธบาลเฮาเหรอยากน้ำเขาบุญก่อสร้างเขามาได้เป็นอยู่นี่
เออ
เอา
ประเทศญี่ปุ่นก็เป็นเขาเฮ็ดบุญก่อสร้างกักเทีย
เฮ็ดบุญหยังสัตว์จ้าแม่
เขาเฮ็ดบุญหยัง
เขาเฮ็ดศาสตร์
เอ้ยบุญหยังสัน
เขาก็ตายคือกันอยู่ก็เป็นเขาบุญเฮ็ดบุญก่อสร้างกักเทียอยู่
เอาเฮ็ดศาสตร์จีนนั่นดิ
เออ
วันตรุษจีนนั่นดิเขาก็เฮ็ด
อันนั้นจีนเขาว่าญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น ว่าญี่ปุ่น
เออ
ญี่ปุ่นบ่มีบุญดอกเซิ่งกันอย่างเดียว
เขาตี
อีคือ
เขายากกว่าเฮา
เอาไปทั่วเขา
อีคือบัดนี้
นั่นไหนเนี่ย
เอาฟังมาลำ
เอาฟ้าล่ำละ
อุตุพล
อาเป้าคืนอาจารย์แม่คอน
กิตติพล
ไปมาลำไฟยิง
เป็นไฟยิ่ง
ไฟยิงมาคือปลอมแต่
มันซ่อนขนตา
แล้ววนส่วนเอ้ยแก้มสาวหมอลำนี่เป็นสีวนส่ว
โอ้
น
ว่าไม่แต่อุดส่วนหมองได้เดี๋ยวนี้
อำทำ
อำทำได้บ่ เป็นอำทำบ่แม่
วนส่วนนั่นละ
เออส่วนกับส่วนสั่น
วนส่วนแก้มสาวหมอลำนี่เป็นสีวนส่วนแก้มคนฟังนี่ก็เป็นสีวนส่วน อายนี่ซาตาด่วนลำใดก็บ่รวย วาสนาเฮามันซวยเว้าน้ำไผเขากะสั่งเว้าน้ำผีน้ำนองเขากะสั่ง ใจบักอายมันผิดหวังน้ำตาย้อยสองฟังคดี สู่
ซอยซอยพี่น้องฟังซอย
เออ
อาชอยอาชอย
เอาซอยแม่
ตาสองหน่วยเป็นหาบ
อ่ะ
เอา เขาหูอยู่ดอกตาสองหน่วยเป็นหาบ
ผู้ใดเขาก็หูจักดอก
สวยอหย่างสวยบ่มีเนื้อหาสาระ
เอ้าชอยจ้ะไหน
อียง
เอ้า
กูเห็นมึงเหรออียง
อันนี้ฝ่ายปล่อยฝ่ายบ่
เออ
ลง
มึงกะมาว่ะยง
มึงก็ว่าเป็นตะกูยกายคนนะฝ่าย
เออเป็นจังไดอีหมออีเจียวคือเขากระซาว่ามึงตายมึงตายอีหลีบ่ฮะเนี่ย
เจ้าแม่มึงได้เกิดพร้อมๆจ้ะ
เกิดกระซังแล้วกูเกิดรุ่นมึงแต่ว่ากูเฒ่าท่านมึงแหม
เอาเขา
จะมากูใส่วิก
สิบ่ได้รับ เอารับละ
ตลกดีให้ถ้าพ่อกูมีงานน่ะเนาะ
รับหลายคือมาซื้อเกิบใช้
เอาฟังราม โอละนอ
ว่าดูแล้วความนี่ว่าความไม่เนี่ยหมอลำก่อนกันอะไรกับโอแล้วเนาะ
นอ วางได้สนะ
ว่าความไม่จะว่าโอละเนาะมันจังสิแตกต่างเห็นบ่บักแป้งเคืองมันเห็ดไปมันแตกต่างเห็นบ่
โอ้ย
เอาไม่
ได้ค่ะ
ไม่โอละเนาะ
ไอ้
โอ้
ว่าความไม่
เอละเน เน เน
ได้บ่ ได้ไอ้
คนเฟ เฟ
เอาอันเก่าซะมันบ่ของ
มันก็สละแอคือกันนั่นละ
กูแสบบักหูก
โอละอันโอละเนาะเป็นกลม
มันลงห้องมันยังสี่เนาะ เป็นว่าเดี๋ยวนี้ก็เป็นตานายจะไม่เป็นตานายเป็นตานายจะไม่เป็นตานายนี่ไม่คนมักง่ายขี่ขันหลังยาวใหญ่เป็นสาวพรมเฮาบักฝักหูจักแต่มักละผู้ชนล่อนสายบ่จักแรงจักไงจะไม่เป็นตานายเบิ่งเพิ่นใส่ปานแห่งคอคำนายหมอลำผู้ยิ้มแปรยิ้มเป็นเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดแม่นตาสมตาหวานเห็นทหารผู้ตาตดอทอไข่เห็นเศร้าให้บ้านนอกคอกหน้าเพิ่นได้สีหัวซาละหมอลำหำแบ่งนำกอดเองเฮือนโนกคือดงกดแต่ส่งเขียนตาท่าคิวกดเตส่งเขียนตาท่าคิวบ่หูจักสีสิวสีเหลืองสีแดงลอยเขามาแท่งของโตเป่าเป่าอ้างแต่เต่าโตล่าค่าหลายบ่าวหมอแค้นนี่ไม่หอดปืนน้ำ เบ้าหมอแค้นนี่ไม่หอดปืนนำไปถ้ายิ่งเข่างามวางคนสุยงุยไอายขยังบอกคุยอวดกล้าอวดเก่งโตปัดเบ่งปันอึงเห็นงัวอยากได้ผัวแต่หัวทอกำปันขัดผัวหำสันเตหมอเตให้หมอลำจันไหลจะไปเป็นตานายไก่ลายนายอีกสันโนใหญ่มาพ่อเป็นสาวสีกลีกคนทักเต้นทึงดีดสิริสันแลนเบานำเฟกะทึงจ้าทึงจ้าปะจะขาจักข้าผากหัวมึงเอ้ยกูก็แหงบอกเคยปล่อยเป็นจักเบื่อเบื่อปล่อยเบื่อปันมาบักล่าหูจักแต่ท่าน้ำมันเข่าแป้งหูจักแต่แต่งขีดคิ้วเขียนตาแต่ว่าไต่วังขา 10 ปีบ่ล่างบ่จะเค็ดจักสั่งท่าแต่เอาผัวก็บ่หูจักเคลื่อนขั้วเฮือนนอนเฮือนนังบาดเฮือนทั้งนี่บ่มีไผสอนสาวบิ๊กกี้ก็ยังหูจักนอนจักนอนไงลงเจ็บเมื่อเหลียวบักเศร้าเงือบเงือบปานคนหมดใจมันเป็นจังใดเว้าให้ฟังแน่แต่เล่นแต่ผู้เล่นต่อยเล่นแต่ผู้เด็กมาแน่แข่งบาดจังหวะให้เขาหาก่อนเขาเอามาเทียบหาบ่ได้แล้วเสียบมาลงกุ้งแก่แล้วจังเอิญหมอแค้นมาเอาส่วนแบ่งแต่งเล่งแต่งผู้เล่นต่อยเล่งแต่งพันสีแข่งทั้งลองทั้งลำแข่งทั้งลำชิบขึ้นกระสู่แข่งความลู่มุนน้อยมุนกลางบอกว่าเก่งปันทางคือแลนลงตรงบ่แม่นองค์อวดเก่งถึงดีหามาสู่เบิงตีซ้ำใดซ้ำหนึ่งขั้นบ่ลมลงตึงขาสีสังละก็ง่ายสิบตังละมอลำโตเมสีหน้านวล
เขาบอกให้เฮา
หอมส่วน ทองใหญ่ เบิ่งหน้า
มาแล้วไฟซ้ายคือบอกให้เฮาคักแทกข่อยบ่ยอมได้แม่
นอ
เขาย่องเขา
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เขาย่องเขาดิ
นี่แหละเขาเอิ้นว่าหมอลำหมอลำหมอลำล่ำใส่กันแข่งกันประ
แก้กัน
เขามาล่ำสาดใส่เฮาจะสีเฮาต้องเบ้าขึ้น
สั้นกัน
เอาขึ้น
ขันหมอลำไฟไส้สัตว์จังสี่หมอลำไฟยิ่งต้องเป็นพรม
เป็นพ่มหยัง
ศาสตร์กับผม
อาจกับพ่มมันอีหามึง
นะครับผม
เว้ย
คิดว่าท่าน
โอ้ยอีมันพ่มดอกนี่
เป็น
เป็นยัง
เป็นหยัง
ยังสัน
ผ่าเทตีน
เว้ย
อัดพรมเช็ดเท้านั่นล่ะ
ผมเย็ดเท้าเอาคลำศาสตร์ใส่มาแล้วสู่เขาบ้างอีหลาไปตะขึ้นอีหลาบ่
พรมอยู่ เบิ่งง่ายมาลำไฟซ้าย
เป็นน้ำไม่อีกบ่นี่
บ่
อาจารย์มือมิก
มันมาเป็นทำไมเป็นมึงไงยี่ห้า
แม่ข่อยแล้วสวดข่อยว่าท่าน
กูไม่ได้สวดพี่อีพี่สวด เสียงไม่ยิ่งเสียงไม่ยิ่ง
เงียบให้มึงเนาะ
มึงอย่าเอาเสียงท่อม
เอาไหม จะสปาริมาตคักไหนไหม
อ๋อ
คือมัน
วางสั่นแม่
บุญเพ่งรอจุด มาเล่าเท่า
เอาล่ะเปิ้นเวิร์นเอ้ยแกไม่เปิ้นเวิร์น
ตัวเขา
ล่ะคันจะแม่นสู้เพิ่นสู้เขาผัวเขา นักปานใดกะสิหาบบาปานใดกะสิเอาบอโศกเศร้านินท่า ขั้นคุณพี่นั้นผ้าหางผ้ามีผ้าไปเป็นเศรษฐีขี่เครื่องบินฟรีๆผ้าไปขี่ไปเงียวน้องบอกเกี่ยวลำเอียง บอว่าสิเป็นไอทิศหรือว่าไอเชียง ที่เอาเกี้ยงอ้อยห้อยเชิญมา พี่ ชอยชอย ไฟไม่ม้อยไข่หำแตกเปาะ
โอ้ยอีห่ามันเลย
อับไป
นี่แหละเขาเอิ้นว่าสอยทั้งสัน สันจุดปุด
โอ้ยละน้อ นวลนวลเอ๋ย
อันนวลนวลคือเบิงทั้งลางเด่น
อันนวลอยู่ทางล่างเนาะแม่เนาะ เอานี่ละพี่หมอลำเอานี่ละพี่หมอลำขันเอาเจ้าเอาลองตีขันเก่งเอาเจ้าเอาสาวนางบอบาสมมติเจ้าเป็นตาข่อยเป็นคนถือบ่เห็นหมากะสิวือฟาดหนีเข่าป่าเจ้าเป็นงาทางข่อยเป็นแหนงเจ้าเป็นแหนงทางข่อยเป็นดังนี่ข้าเจ้าเป็นดังทางข่อยเป็นไหมกะสินำกันไปสุดกกสุดแกนเจ้าเป็นแว่นทางข่อยเป็นหวีขั้นนั้นแล้วเจ้าเป็นพ่อชี้แถหัวออกบวชขั้นฉันผู้ล่ำกะสิเป็นคนสวดให้สินอูโปเจ้าเป็นกล้วยผ้าโลข่อยสิเป็นกล้วยไข่บ่ตีหน่อยเด้อละแม่นตีใหญ่บ่ต้องว่ามันเลยขั้นเจ้าเป็นเด้อละแม่นลูกเขยฉันเป็นแม่เท่าพิษมากะสิเว้าอย่างเต็มอัตตาให้ลูกเขยส้มมาบ่ายพรโนบนอบขั้นเจ้าเป็นเด้อละแม่นผีปอบข่อยเป็นหมอธรรมฟาดด้วยแสเด้อละแม่ปากกำครับนี้ตีทรงให้มาแลนลงทงขี่แตกเป็นสายเอาแต่เป็นกับไต่นำกันทั้งกูเมื่อนี่แล้วแต่หมูผ้าลองผ้าลำเจ้ามากต่ำกาต่ำเอาตีบ่หามสมมติเจ้าเป็นน้ำนางเราเป็นบัวขน้ำขึ้นเพียงหัวบัวขึ้นปลายหมากขั้นน้ำขึ้นเพียงปากบ่ต้องเพียงตาขั้นนั้นแล้วน้ำได้สามว่าบ่ต้องได้สีเป็นจะได้กะสิขี้ข้อเจ้าเลื่อยไปว่าแต่ชอบทางใดเชิญคุณเดินก่อนติงลิงติงลิงตีลิงติงพี่ชายเอ้ยนี่ขั้นว่าเจ้าเก่งขั้นว่าเจ้าเก่งมามัดขาติดกันแล้วคอยดึงเจ้าดันขาไผกะสิหลอนติงลิงติงฮะลิงตีลิงติงผู้ชายเก่งสิไปเงือดหยังมันยันแต่ไห้มันดันยันบ่พอสิบเถื่อขั้นยันแต่เหือแตกออกเป็นสายยันแต่เหือแตกออกเป็นสายบาดเจ้าของนอนตายปลายแดงเปงเลงติงเลงติงฮะเลงตีเลงติงพี่ชายเอ้ยนี่ขั้นว่าเจ้าเก่งอาขั้นว่าเจ้าเก่งมามัดหมอยติดกันละคอยดึงเจ้าดันหมอยไผกะสิหลอน
เอารับแล้วก็ฟ้อนจังน้อยบาด
อ้าวอายสุปยอมแพ้เพิ่น
ฮะ
เอาสิมาเฮ็ดจังสี่มันบ่อยู่บ่มวนบ่ย้อนบ่เศร้าตัวแม่เนาะ
เออ
เออ
ว่าไปลูก
เอาจังสี่ซะข่อยว่า
เอาจังไหน
เอาต้องเต้ยใส่กันสะดอก
เออ
นี่แม่ข่อยแห้งเต้ยเก่ง